กะทิ
กะทิกะทิ
อ่ะเก็บ เก็บตรงไหนตรงนั้นแหละ โอเค
这这กะทิ
อ่ะฮะกะทิ
哦是
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
อืม
จะ
เก็บสิ ลูกเก็บ
ปัก จะจะปักกระป๋อง
อืม ถูกต้อง good good job พริกไทย
พริกไฟ
พริกไทย
พริกไฟ
ดูปากนะคะ ดูปากคุณครูนะคะ พริกไทย
พริกไฟพริกไฟ
พริกไทย
สีด
อ่าโอเค เก็บ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนักเรียนไม่ต้องรีบ
เออ
เรียนทุกวัน
จะเดือปักจิแบ
พริกไทย
พริกไปเดือพริกไปเถอะ
น้ำลายยืด โอเคโอเค
เธอซีโก
กะปิ
จับปีก
กะปิ
จับปีก
กะปิ
กัดปีก
อ่า
กัดปีก
อ่า เก็บ เก่งครับ
ที่กัดปีกชีส
กะปิครับ อ่า
มังคุดโลสามห้าสามโลร้อยฝรั่งกิมจูโลละยี่สิบห้าเป็นแก้วมังกรโลละสาม
ดูปาก ดูปากคุณครูนะคะ ดูปาก
สิบบาทเป็นแตงโมลูกละ
ผักกาดดอง
ปักขัดปัง
ผักกาดดอง
ผักกับปัง
อืม
ผักกับปัง
อืม ผักกาดดอง โอเค
我是有
โอเค ผักกาดดอง
哎，ฉันรู้อยู่ 呀。
โอ้โอเค โอเค อาวาง อ่ะ หยิบน้ำปลามาไหนน้ำปลา ไหนน้ำปลา no no น้ำปลา ใช
ไม่ใช่
่ อันนี้เขาเรียกว่า น้ำ น้ำปลา
น้ำปลา
อ่า
น้ำปลา
โอเค วาง
这是是，这是น้ำปลาฮะ
น้ำปลาครับ
โอเค
น้ำ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อืม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อืม อ่ะ ขยับมา ขยับมา อ่ะ จับ จับไว้ เขาเรียกอะไรนะลูก
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ถูกแล้วครับ เก่งมาก
ยืดสัต
อ่า น้ำจิ้ม
ที่น้ำจิ้ม
ครับ วางไว้ลูก อ่ะ หยิบขวดต่อไป
ไม่ได้น้ำจิ้ม
อ่ะหยิบมา หยิบมาครับ
โอเค What is
ซอส ดูปากยายซอส
salt
ซอส โอเค อ่ะ
salt
โอเค good good
What is that?
โดนเท้าระวังโดนเท้านะลูกนะ เดี๋ยวมันแตกเอาซอส
Sauce sauce.
ซอสครับ เก็บตรงนี้นะครับ
Okay.
เอา
What is sauce?
อ่า
Okay. We got
คาเนชั่น
ชาลีชัน
ดูปากนะคะ ดูปาก คาเนชั่น
ชาลีชัน
นม
นม นม
คาเนชั่น
ชาลีชัน
โอเค เก็บอ่ะหยิบนู่นมา โอเค โอเคโอเค
นม โอเคก็สั
อันนี้เขาเรียก เรียกอะไรนะ น้ำอะไรนะ น้ำตาล
น้ำตา
ไม่ใช่น้ำตาลูก อันนี้น้ำตาอยู่ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ตาล อันนี้ อันนี้ตาผิด น้ำตาล
น้ำตา
เออ ตายเรื่อยเลยอ่ะพูดใหม่
น้ำตา
น้ำตาล
Can you see this?
โอเค เก็บ
What is number?
อืม อันนั้น อันนั้นน้ำแดง
Number.
ระวังแตกนะครับลูก
Is this?
อันนี้ อ่า เฮลูบอยเขาจะเรียกน้ำแดงนะ น้ำแดง
น้ำแดง
ดับ
น้ำแดง
โอเค เก็บ ย้ายถือช่วยเดี๋ยวร่วงแตก
ที่น้ำแดงฮอส
Come on อ่า น้ำแดง อร่อย น้ำส้ม
น้ำส้ม
สายชู
สายโซน้ำส้ม
สาย
สาย
ชู
ชู
น้ำส้มสายชู
น้ำใสโซเบ
น้ำส้มสายชู
น้ำใสชูเฮส
โอเคโอเค เก็บ
น้ำนูน
อ่ะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
จะไป
ต่อไปพริกเผา
ไวรัส พริกเผา
อ่าจับ
พริกเผา
โอเค
เก็บเดี๋ยวจะพริกเผาเหรอ
เออ โอเค โอเค พริกเผา เอานี่อีกเหรอ โรซ่า
โบซ่าโบซ่า
ซอสโรซ่า
โบโซโซดา
โอเค โอเค
โซดาฮอส
อ่าฮะ